ตามชมช่อง Mama's Style by พจมานปากโอนะคะ วันนี้นะคะพจมานก็มากับชายน้อยค่ะชายน้อยอยู่โน่นนะคะ นอนอยู่ในน้ำนะคะ วันนี้นะคะพจมานเอาของมาแล้วค่ะของ มีฝาด้วยนะคะ มีฝาปิดนะคะ นี่นะคะ อุ้ยมีอันนี้น้ำนี่ คือสอบหาฝานะคะแล้ววันนี้พจมานมาหาฝานะคะเด้อ ปิดเลยก่อน เอาของไว้ข้างบนก่อนนะคะ อันนี้คือของนะคะเด้อ ของ เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้พจมานลงเล่นน้ำด้วย ลงไปหาด้วยพจมานกับก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ พี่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 โอ้ยเป็นยังไงน้านี่ก่อนก็ได้ โอ้ย ขาดแม่โอ้ยเสื้อมันขาด
มาเร็วๆค่ะ
พจมานสิลงกันเลยค่ะเด้อตุ๊บป่อง
ถอดรองเท้าก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจิเมิน
นี่จ้า
พจมานจะถอย รู้จักใช่ไหมคะว่าคำว่าถอยหลังลงคลองทำไงคะนี่ก็คือการถอยหลังลงคลองนะคะ
สาธิตครับ
นี่มีภาษาที่การถอยหลังลงคลอง
ระวังนะคะ
น้ำเดือดป้องๆอยู่ ค่อยๆลงค่อยๆลงนะคะ
ลอยแพไปเลยครับ
พจมานจะลอยแพนะคะ นี่โอ๊ยปลาแม่ขึ้นหลายแท้
จับไว้จับไว้
ที่เอาอยู่ป่ะนี่มันสิจมเนี่ย โอ้ยน้ำร้อน
เย็นบอกก็เย็น
น้ำร้อนน้ำร้อน
ไอ้กระโดด
โอ้ยน้ำร้อน ลงให้เราลง โอ้ยขอสิหาหอยหาปลาอย่างไรน้อยพอไอ้อย่าลงมา
หนุนอย่าลงมาหนุนไม่เอามานี่
ใครบอกว่าไว้มันลอยมันไม่ลอยมันจม
ก็ลงไปลึกๆสิจะได้ไม่ร้อน อุ้ยเย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นไหมเย็นไหม เย็นได้เลย
โดนหลอกยาย
เย็นเนี่ย
หลอกเราอะเรากำลังหาซ้อนหากุ้งหาหอยปูปลานะคะ ชายน้อยก็มีแต่เล่นทำหาหอยอยู่ค่ะชายน้อยชอบหาหอยนะคะ พจมานก็จะเล่นน้ำแทนนะคะ
ว้ายมา
ปลา
อุ้ยโดดมาเลยอ่ะ
ชายน้อยได้อะไรบ้าง
ว้ายได้หอย2-3 กีบเองค่ะ
เรายังไม่ได้เลย
เรายังไม่ได้เรามีแต่เล่นน้ำอยู่
เดี๋ยวเราจะจับปลาให้ดู
จับเลย
ไม่ลง
ไหนมันอยู่ไหน
ไหนอะ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ไปจับมือกันด้วย
น้ำคือห่อนอุ้ยพออีแม่
นี่ปลาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจับให้ดู
ไหนวะ
เดี๋ยวเราจะจับปลามือเปล่าเราจะสาธิตการจับปลามือเปล่าให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
จะใส่ ดูสิคะดูชายน้อยเขาจะเป็น
บ่ต้องจับปลาขอตัวเองเด้อ
โอ้ย
จับให้ดีๆนะคะ
นี่ โอ้ย ตายซื่อๆมือนี่พจมานเดี๋ยวมาเล่นน้ำค่ะ ชายน้อยเนี่ยมาหลอกพจมานบอกว่ามีหอยเยอะโอ้ยหอยไม่ได้จักอันอยู่ มีแต่ไส้น้อยงมแต่หอยได้4-5
แต่
จีบหนึ่งโอ้ยเงือดไหล เป็นแต่เงือดแห้งลูกงมอยู่ผู้เดียวเด้อพจมานก็เอาละล่ะ ขนาดที่หอยจีบแค่นั้นน่ะโอ้ยถือมาให้หนังกินกับบ่อิ่ม มันนี่สิคืนได้บ่มันนี่แต่ฟังมันคือสั้น อันนี้ก็หลอก
ต้องค่อยๆงมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่บ่มีอีหยังอยู่เฮ้ยหลอกยาย
เย็นอ่ะ
เย็นตรงไหนวะเนี่ยยังร้อนอยู่เลยข้างบนน่ะ โอ้ย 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 โอ้ยบอกว่าให้นั่งท่อนไม้ไผ่มันท่อนอะไรนะมันจมตลอดเลยโอ้ย ใครบอกว่ามันจะลอยได้มันลอยพอได้หัวคอย บอกว่าพจมานให้นั่งอย่างนี้ลอยน้ำจะได้ลอยได้มันจมค่ะมันจมเพราะเสื้อไม่ได้หรอกพจมาน เฮ้ยพ่อแม่เห็นป่ะล่ะ
ไม้ไม่พอรับน้ำหนัก
ไอ้เอาแพ ใหญ่ๆนี่
ใหญ่ก็เอาไปอยู่โลด
ลำยาวๆนี่
ก็เอาละเด้อพจมานปวดเหี่ยว โอ้ยพจมานสิหาหมองขึ้นคือจังไดบัดนี้ขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวมันขึ้นคอยอีแม่ ไปเอามาไม้ไผ่เอาลูก พจมานจะขึ้นยังไงล่ะคะ พจมานจะขึ้นมาได้ได้ค่ะเด้อเพราะว่า
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ หอยก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ชายน้อยงมหอยอยู่คนเดียวได้4-5 จีบเองอ่ะพจมานไม่กินแล้วพจมานไม่อยาก <laughs> พจมานจะนั่งคอยดีกว่า อุ้ยพจมานเปียกเบิดอะโล
โอ้
โอ้ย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 
ลงทุนขนาด
ลงทุนขนาดแล้วไม่ได้ยังเลยของก็มาตั้งกันบักใหญ่ พจมานนั่งหานะ เออ
โอ้โห
ว้ายพ่อลืมไปว่ามันตาย <laughs> เออ บ่ได้ยังเลยค่ะ ของมากก็บ่ได้ยังค่ะของก็ได้ โอ้ยของบักไง
โอ้กะจะมาหาหอย
เขาบอกว่ามาหาหอย แต่ว่าหอยมีอยู่4-5 จีบเอง พจมานไม่อยากแล้ว นี่จะใส่หน่อยแต่มันมักงมหอยคือบางทีใส่หน่อยไปยังไง ฮิวฮิวฮิวได้ยัง ไม่ได้ก็ขึ้นมาเถอะ
ให้กำลังใจชายน้อยหน่อยครับ
ชายน้อยพจมานนะจะนั่งคอยชายน้อยอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าอะไรเหรอคะ ชายกลางก็ไม่มาเนาะแบบว่าหลอกให้พจมานมาอยู่กับชายน้อยก่อนแล้วก็ชายกลางจะมาป่านนี้ไม่มาเลย2 วันแล้วนะคะ แล้วก็ชายน้อยนะหาหอยมาหาหอยพาพจมานมาหาหอยก็หาไม่ได้เลยอ่ะดูสิคะเล่นน้ำอยู่คนเดียวอ่ะกับเด็กน้อย2 คนหนึ่งแหม อันคนสูบน้ำนะคะเสียงมันสูบน้ำ
ว้า ว ไม่ลงมาเล่นด้วยกันเหรอ
ไม่เอาหรอกน้ำหลอกนี้เหรอคะเป็นคลิปแล้วเหรอคะ วันนี้นะคะ พจมานสว่างในอารมณ์นะคะวันนี้ก็ได้มา เที่ยวบ้านบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะสองหนุ่มนะคะสองหนุ่มซึ่งเป็นเพื่อนซึ่งเป็นน้องด้วยนะคะน้องรักทั้งสองคนนะคะที่ทำ YouTube ด้วยกันใช่ไหมคะ ก็ขับรถไปรับพจมานนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เปล่าค่ะพจมานเติมน้ำมันไทยค่ะ
แล้วก็มานอนที่นี่ <laughs> ก็แบบว่านะคะคือแบบว่าเขาบอกว่านะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ไปส่งค่ะเพราะว่าไม่มีน้ำมันค่ะไม่ไปส่งค่ะ
ดูสิคะดูเหตุผลของชายน้อยสิคะชายน้อยจะหลอกให้พจมานหากินของในป่าบอกจะไม่ไปส่งพจมานนะ
ให้อยู่ในป่าในดงนี่แหละค่ะไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ
ดูสิคะจะให้พจมานเป็นคนป่าได้ไงนะคะพจมานอ่ะมันไม่เหมาะกับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรพจมานหาอะไรก็ไม่เป็นเลยเอาของมาอันบักไงกันยังหายังไม่ได้อยู่เลยเสียดายโอ้ยพ่ออีเมเอ้ยไม่ได้กินอย่างซ้ำ หอยกระโตน้อยโพดพจมานก็เลยประหยากนี่ใช่น้อยที่จังอันนี่แหละเนี่ยฮะเอามาให้2-3 อันในหอยมันมีหรอบ่
เนี่ย
อุ้ยหอยแหม
นี่หอยเอาไว้พานุช
ว้ายผ่ารถมาแน่แม่ใช่น้อยเฮ็ดได้จังไดก็ผ่ารถ
เดี๋ยวใส่ไปก่อน
อุ้ย ตายแล้วชายน้อยนะทำอย่างนี้เดี๋ยวพจมานจะบอกชายใหญ่เอ้ยไม่ใช่ชายกลางเลยนะ
พานุ ช โอ้ย
ชายน้อยอย่าทำอย่างนี้นะพจมานน่ะรับไม่ได้เลยนะคะคือแบบว่าจะให้พจมานมองดูได้ยังไงล่ะคะคนแก่เอ้ยไม่ใช่ผ้าหลุดค่ะ
ดูไม่ได้เลยครับ
คนผ้าหลุดอ่ะพจมานรับไม่ได้นะคะคือว่าพจมานก็อยากจะเห็นเหมือนกัน <laughs> ก็คือว่านะคะ ชายน้อยอะนะคะวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่พจมานมาอยู่ที่นี่เนาะก็พรุ่งนี้พจมานก็เดินทางกลับนะคะเพราะพจมานก็ไปทำงานทำมาหากินเนาะมีโอกาสก็ได้มาเที่ยวหากันอีกนะคะเพราะว่าเป็นน้องรักนะคะช่องหนึ่งนะคะบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามชมนะคะเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะคะเพราะว่าน้องบ่าวเทนนะคะที่เป็นเสือชายน้อยไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะคนที่ถือกล้องถ่ายรูปก็บ่าวเทนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทีมงานใช่ไหมคะกับข้าวจะออกมาดีนะคะแสงสีเสียงอร่อยหลอมนะคะทุกอย่าง perfect ก็ต้องมีทีมงานใช่ไหมคะคือพจมานคนเดียวยังไงก็ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องมีน้องมาช่วยถือเนาะ จะต้องมีน้องบ่าวเทน คนตากล้องนะคะ แล้วก็น้องบ่าวมิตรเนี่ยก็แสดงเป็นชายน้อยนะคะ ที่น่ารักนะคะ เออใช่ชายน้อยลาผู้ส้มแน่ลาผู้ส้มแน่
ไปแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหม ดูนะ ปากหายเบี้ยวหรือยังจ้าชายน้อย ปากหายเบี้ยวหรือยังดูสิคะ ดูเขาเล่นน้ำสิคะชายน้อยน่ะ
อย่างนะ
เนี่ยเขาขึ้นยังไม่ได้นะคะเพราะผ้าเขาหายค่ะผ้าขาวม้าเขาหายนะคะผ้าขาวม้าเขาหายนะคะเขายังขึ้นน้ำไม่ได้ <laughs> เอ้ย
โนอย่าไปเล่นใกล้หัวกะโหลกนะมันจะขูดดูดโคน
เดี๋ยวมันดูดเอาไปลูกขอให้อาจจะลืมติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เชิญนะคะช่องบ่าวเทนบ่าวมิตรนะคะ
ยังเล่นไม่เป็นเลย
ก็ร่วมกันกับพจมานสว่างในอารมณ์นี่แหละค่ะช่อง Mama's Style นะคะ เราเป็นทีมงานด้วยกันนะคะ เล่นด้วยกันนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่วยเชียร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม See you next time and have a good luck นะคะ
หอยกาบ
นะ
หอยกาบ
อ๋อหอยกลับ หอยกลับแล้วนะคะ หอยกลับค่ะ
กาบหอย
<laughs> เขากลับหอยไปแล้วนะคะ หอยกลับแล้วเขากลับหอยนะคะท่านผู้ชม <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย